สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกคนนะครับผม Zenzozay แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม House Flipper หรือว่าบ้านตีนเป็ด มาพร้อมกับ DLC ที่มีชื่อว่า Garden Flipper หรือว่าสวนตีนเป็ด เฮ้แปลตามๆกัน แน่นอนครับว่าสิ่งที่ทุกคนรอคอยตอนนี้มันได้เกิดขึ้นจริงแล้ว นั่นคือ คือ คือ และก็คือแพททำสวนมาแล้วเว้ย เอาละตอนนี้เราสามารถถอนวัชพืชที่ขึ้นอยู่ตามทุ่งหญ้าในบ้านได้ แล้วก็สามารถทำสวนได้ฮะ มีของตกแต่งสวนมาอีกเพียบเลย แต่ว่าต้องไปเสียค่า DLC ก่อนนะ สองร้อยกว่าบาท ก่อนอื่นขอถอนวัชพืชก่อนกำลังมันเลย เอ้คลิกรัวพับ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  อืมสนุกมาก สะใจมาก โอ้โห ตรงนี้เป็นดง แหม ได้ยินเสียงแล้วมันฟินมาก อ่า สรุปแล้วเข้าเกมมาประมาณครึ่งชั่วโมง ไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น มานั่งถอนวัชพืชเล่นอยู่เนี่ย สนุกสนุก มันสะใจดีนะยังบอกไม่ถูก อ่า ค่อยๆ เก็บเกี่ยวไปทีละนิด อ้าวมา เดี๋ยวมาเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่า วันนี้ฮะ จะพาไปทำบ้านหลังเดิมที่เราทำค้างไว้จาก part ที่แล้ว โดยเราจะเปลี่ยนให้มันมีสวนอยู่หน้าบ้าน นี่เป็นบ้านหลังนี้ บ้านธรรมชาติสีเขียว สวยงาม มุ้งมิ้ง แต่หน้าบ้านยังสีขาวอยู่นะ จริงๆมันก็มีบ้านหลังใหม่ๆมาให้เราตกแต่งอีกเพียบเลย แต่ตอนนี้ขอเป็นบ้านหลังนี้ก่อนละกัน เนื่องจากเรายังทำค้างไว้จากคราวที่แล้วอยู่ ต้นไม้ใหญ่โตสูงสง่าสวยงาม ดูร่มรื่นที่สุดแล้วหลังนี้ อ่า มีด้านข้างด้วย ด้านหลังก็เต็มไปด้วยวัชพืชอีกแล้ว โอ้โห ขอซอยสักนิดนึงแล้วกัน ซอยยิกๆเลยสนุกมากบอกเลย อ่า เก็บวัชพืชเล่น จะไม่ได้ไปทำอะไรก็เพราะมัวแต่เก็บวัชพืชเนี่ยแหละ ฝั่งด้านหน้านี่ เดี๋ยวเราต้องเริ่มจากตรงด้านหน้าก่อนนะ เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บวัชพืชด้านหน้า เออ เก็บไปทิ้ง เก็บไปทิ้ง มี up perk ด้วย up perk เกี่ยวกับการทำสวนใช่ไหมเนี่ย ขอชมหน่อยสิ มีอะไรบ้าง ได้ skill point ในการทำสวนมาสอง ปลูกพืชได้อย่างรวดเร็วขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ขุดดินได้ไวขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัดหญ้าได้อย่างรวดเร็วขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องมีตัดหญ้าด้วยเหรอวะเนี่ย อันนี้คืออัปเกรดอาวุธที่ใช้ในการทำสวนนั่นเอง ก็มีให้เลือกอยู่สองอัน อีกอันหนึ่ง coming soon ยังไม่มา อันสุดท้าย หญ้าที่ขึ้นรกๆสูงๆ สามารถมองเห็นได้ใน minimap อันนี้ก็มองเห็นวัชพืชได้เหมือนกันใน minimap เริ่มจากอันแรกก่อนเลย ทำทุกอย่างให้มันรวดเร็วฮะ เราจะได้เสร็จงานของเราไวๆ อ่า เก็บก่อนวัชพืช อันนี้คือวัชพืชใช่ไหมเนี่ย มันยังไม่มองเห็นใน minimap นะ ถ้าเราอัพ perk อันสุดท้ายเราถึงจะมองเห็น เราจะต้องเริ่มจากการตัดหญ้า เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย มีเครื่องตัดหญ้า บันเทิงแล้วมึงงานนี้ โอ้โห โอ้โห สนุกแล้วครับงานนี้ ไถยาวไปเลย เงี้ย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 เงี้ รอบรั้ว รอบรั้วจัดไป โอ้โห บันเทิงแล้วครับ แหม ใช้ได้ ใช้ได้ สนุกมาก อืม เก็บทุกซอกทุกมุม อันนี้ยังสูงอยู่ โอ้โห มีการอย่างนี้ด้วย ถ้าเกิดไม่ก้มหัวต่ำนะ มันก็จะตัดได้แค่ปลายๆ ไม่โดนต้น โห แต่กว่าจะตัดเสร็จหมดทั้งบ้านนี่เหนื่อยตายอ่ะ ดูทรงแล้ว มันไม่มีเครื่องมืออะไรที่มันจะใช้ง่ายกว่านี้แล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้โห มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวจริงด้วยนะ น่าจะมีรถไถซะหน่อยอ่ะ หรืออะไรที่มันตัดได้กว้างกว่านี้นะ อันนี้มันแคบเกินไปอ่ะ เฮ้ เล็มฝั่งนี้บ้าง ฝั่งเดิมดีกว่า เราต้องทำให้มันเสร็จไปเป็นแถบๆ มันจะได้มีมุมในการวางของวางอะไรหน่อย คิดว่าจะทำมุมนี้แหละ เป็นมุมแรกเลย ไหนๆก็ตัดมาละ เอา ละเลงไป ต้องขอบคุณ House Flipper นะ ที่ทำ DLC แบบนี้มาให้ ทำให้เราได้มีอะไรทำอย่างอื่นบ้างนะ นอกเหนือจากการทำบ้านอย่างเดียว เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์อะไรก็เล่นไม่เพิ่มอะไรเข้ามาให้เลย เป็นเกมที่มีอัปเดตช้ามากๆ เราก็เลยต้องเล่นแต่อะไรซ้ำไปซ้ำมา ไม่เล่นก็ไม่ได้อีกนะ เดี๋ยว เอฟ ซี จะมาตามทวงเอา ก็ตามใจคนดูอะเนาะ เขาอุตส่าห์กด Subscribe กดแชร์ให้นะ เราก็ต้องตอบแทนเขาด้วยการเล่นเกมที่เขาต้องการให้เขาดู อ่า ก็ถ้าใครยังไม่ได้กดแชร์กด Subscribe ก็อย่าลืมช่วยกันกดด้วยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันเป็นลูกคลื่นอย่างนี้เนี่ย โอ้โห ตัดกันได้แบบไม่สม่ำเสมอเลย มันน่าจะมีวิธีตัดที่ดีกว่านี้นะ มาเป็นคันนาเลย อันนี้ไม่ใช่ Garden Flipper ละ เป็นเกมปลูกข้าวแทน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอลองหย่อนพืชอะไรลงสักหน่อยแล้วกัน นี่ อันนี้เลย สีแดงสดใสน่ารัก แปะไว้ตรงนู้น เอ้า ไม่ต้องปลูกเหรออันนี้ โอ้ แปะไว้ได้เลย นึกว่าต้องปลูก อ่า ถ้างั้นมีอะไรเพิ่มอีกบ้างไหมเนี่ย อืม พวกกระถางนี่รู้สึกว่าจะต้องปลูกนะ มีอะไรเนี่ย แครอท แครอทก็ยังจะให้เอามาปลูกอีกเหรอครับเนี่ย ตกลงนี่มันเกมปลูกผักหรืออะไร เก็บไม่ได้นะ เห็นแค่แครอทโผล่มานิดเดียวนะ นอกนั้นก็ต้น เออ ก็ยังอุตส่าห์เอามาให้เราปลูก มีอะไรอีกอะ อันนี้มุมตกแต่ง โอ้โห บ้านหมาก็มา มีบ้านหมาด้วย มีโคมไฟ เอาไว้ตกแต่งสวน บ้านหมา บ้านแมว บ้านนกมาหมด อันนี้ก็กระถาง ก้อนหิน นกกระยาง สระว่ายน้ำก็มาฮะ โอ้โห สระว่ายน้ำขนาดใหญ่ แม่เจ้า เอาไว้วางตกแต่งนี่แจ่มแมวเลย น่าโดดลงไปเล่นเหลือเกิน วางไว้สักข้างๆบ้านน่าจะพอได้อยู่ เออเอาเก็บไว้บ้านอื่นดีกว่านะ บ้านนี้ลองทำแค่สวนก็พอ โอ้วัชพืชเพียบเลยตรงนี้ ละเลงเก็บไปก่อน เดี๋ยวค่อยหามุมอื่น มุมนี้ก่อน เราต้องทำมุมนี้ให้เรียบร้อยก่อน มุมอื่นค่อยว่ากัน เอาตัดหญ้าต่อ หญ้าก็ยังคงอยู่เต็มไปหมดเลย เนี่ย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 มันแบบมัน มันไม่เสมอกันนะ ถ้าเราก้มหัวลงต่ำมันก็จะตัดแบบว่าแทบแนบพื้นเลย แต่ถ้าเกิดสมมุติเราก้มหัวแบบไม่ต่ำมาก มันก็จะตัดแบบว่าเหลือตอ เนี่ยยังเหลือตออยู่ มันจะไม่สม่ำเสมอกัน สามารถใช้น้ำหนักดีไซน์ได้ฮะว่าอยากจะให้มันสั้นจุ๋เลยหรือว่าสั้นแค่แบบว่านิดๆหน่อยๆพอเออจะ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  โอ้ มึนไม่ไหวพอแล้ว นี่เราก็ค่อยๆตัดกำลังหาวิธีอยู่ว่าจะตัดยังไงให้มันเร็วที่สุด จะไถไปตรงๆเลยหรือว่าจะค่อยๆปาดๆอันนี้ไถตรง แล้วก็มาตรงนี้นี่ริมรั้วริมรั้วโอ้ยังไม่ได้ปาดเลยตรงนี้ เรียบร้อย สนุกดีอะเล่นไปเล่นมา มันเพลินดีนะแต่มันใช้เวลานานมาก ตัดให้หมด นี่ตรงไหนมีพุ่มๆเหลือๆอยู่ ตัดมันทิ้ง นี่ไง ยังเหลือยังเหลือยังเหลือตรงนี้ยังเหลือ มันเป็นเกมที่ค่อนข้างจะดูดเวลาชีวิตมากเลยนะ แค่ทาสีในบ้านก็ว่าใช้เวลานานละมาเจอตัดหญ้าข้างนอกนี่โอ้โหยิ่งนานเข้าไปอีก อยากบอกตัวละครเรามากเลยว่าหลังตัดหญ้าเสร็จก็ไปตัดขนแขนบ้างนะยาวเฟื้อยเลย มาดูชิ้นอื่นมีอะไรให้เราแต่งกันอีกบ้างอะไรเนี่ยอ่างอาบน้ำหรือไง ตั้งนอกบ้านได้ด้วยเหรอ อ๋อไม่ใช่มันเป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ฮะ อ่ะดูอย่างอื่นต่อ มีสระว่ายน้ำแบบเด็กด้วย ก็มีหลายขนาดเลยอันนี้อะไรเนี่ยนี่ก็ของตกแต่งอีกแล้วเป็นกระถางต้นไม้นี่อะไรเนี่ยโอ้โหโคมไฟวิถีเซนเผื่อจะตกแต่งให้มันออกแนวสไตล์ญี่ปุ่นนะ ทำได้หมด surface อะไรเนี่ยพื้นผิว พื้นผิว ผิวยังไงเนี่ย อ๋อ น่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับทางเดินหรือเปล่า เอามาสักชิ้นดีกว่าต้องลอง นี่ ลองอันนี้ก่อนเลย มาเดี๋ยวลองมาตกแต่งทางเดินนะให้มันออกมาเป็นสไตล์แบบแบบใหม่บ้างแบบเก่าเบื่อละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง buy many เออเอามาต่อกันหลายๆชิ้น ต้องลองให้ครบฮะมีอะไรให้ลองก็ลองให้หมด เออแยกๆกันหน่อยให้มันพอดีพอดีกัน ไปไล่ไป ดูสวยขึ้นเยอะเลยนะ ตรงหน้าประตูมีดอกไม้ที่เราวางไปแล้วหนึ่งชิ้น เรียบร้อย เอ้ย ดูสวยขึ้นว่ะ อันนี้แจ่มแมว มาเปิดโลกดูอย่างอื่นต่อ กำลังสนุกเลยฮะ แหมแพทใหม่เข้าทั้งที เพลินเลยฮะ อะไรเนี่ย ราวตากผ้า ราวตากผ้าก็มา อันนี้สะพาน โอ้โห ถ้ามีตกแต่งเป็นน้ำได้นี่จะเจ๋งมาก นี่มีเป็นศาลาก็มา อันนี้อะไรเนี่ย บันได เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องค่อยๆไล่ไปทีละส่วน อันนี้รั้ว มันมีอะไรให้เล่นเยอะมากเลยนะ อย่างแรกที่เราจะวางก็คือนี่เลยโต๊ะ อันนี้เป็นโต๊ะกับเก้าอี้ โต๊ะสวน เก้าอี้สวน โอ้โห มีให้เลือกมากมายเลย มาไล่ให้ดูก่อน มีแบบนี้ก็มีนะ อันนี้สวยดี นี่เอาไว้วางติดกับตัวผนังบ้านน่าจะเจ๋ง ไป จัด หนึ่งตัวมาแล้ว ชิลเลยครับ นั่งเล่นใต้ต้นไม้ ร่มเย็นสงบ บรรยากาศธรรมชาติ แต่เราจะไม่ทำแค่นี้แน่นอน เราต้องมีอะไรมากกว่านั้น ให้เลือกเป็นหมวดโต๊ะ โอ้ก็มีโต๊ะหลายแบบด้วย โต๊ะเล็กๆก็มี โต๊ะแบบโต๊ะกินข้าวใหญ่ๆเลยก็มี โต๊ะปิกนิก โอ้โห อันนี้โคตรเล็ก น่าจะเอาไว้วางข้างเก้าอี้มากกว่า นี่เลย โต๊ะใหญ่ๆ จัดไป ปาบหนึ่งตัว แล้วก็เอาเก้าอี้มาตกแต่งสักสี่ตัว เก้าอี้เป็นแบบไหนดี โห มีให้เลือกเยอะจริงๆนะ อันนี้ดีกว่า โอ้โห ตัวมันเล็กอย่างกับเก้าอี้เด็กเล่น ไม่เอา เปลี่ยน เรื่องมาก ดูเก้าอี้ตัวอื่นแทนดีกว่า นี่นี่นี่ อันนี้สวย เป็นเก้าอี้ลายแบบว่าคลาสสิกหน่อยยุโรป แต่ขอบอกว่าตัวจริงนี่โคตรหนักนะ เก้าอี้ตัวนี้ เป็นเหล็กทั้งดุ้น ต้องค่อยๆหมุน หมุนยากมาก เก้าอี้มันหนัก ต้องเข้าใจ เกี่ยวว่าไม่รู้ ได้มาแล้วฮะ มุมนั่งเล่นสไตล์ครอบครัว มาฝั่งนี้ต้องจัดซะหน่อยแล้วแหละ ศาลา นี่เลยศาลาอันใหญ่ เป็นลายไม้ เฮ้ย มีให้เลือกสีเยอะด้วย อะไรหลังคา สีหลังคา เอาสีดำแล้วกัน เรียบๆดี ไหนวะ ฝั่งไหนคือฝั่งเข้า โอเค เจอละ ไป โอ้โห ต้องประกอบด้วยศาลา ไม่ใช่แค่ตั้งเฉยๆฮะ มีรายละเอียด โอ้ ปักเสาเข็ม นี่ใส่ที่กั้นเข้าไป แล้วก็วางต้นด้านบน มีอะไรเนี่ย ตอกน็อตเข้าไป เป็นน็อตไม้ด้วย ตัวยึดไม้ นี่ทำหลังคา โอ้โห มีอะไรให้ตอกใหม่แล้วสิแบบนี้ วางศาลา ค่อนข้างจะละเอียดอยู่นะเนี่ย เออ วางหลังคาได้แล้ว หลังคาเสร็จก็ยึดน็อตด้านบน ยึดอะไรต่อเนี่ย ข้างบน โอ้โห มีไก่ด้วย แม่ แม้แต่ลูกกระตายังต้องขัน งานเนียนมาก โอเค ได้มาแล้วหนึ่งศาลา เดี๋ยวเราต้องตกแต่งรอบๆฮะ เฮ้ย ในศาลานี่มันเอาเก้าอี้อะไรมาวางข้างในได้อีกด้วยนี่หว่า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ตรงนี้มีอยู่แล้ว เก้าอี้ เอาเพิ่มดีกว่า อีกสักชุดหนึ่ง สักชุดหนึ่ง วางโต๊ะ วางเก้าอี้เพิ่มเข้าไปข้างในศาลาด้วย จัดไปดีครับพี่น้อง นี่โต๊ะ ปึ๊บ วางตั้งไว้ตรงกลางเลย ตามมาด้วยเก้าอี้ เก้าอี้ก็เหมือนเดิม เอาชุดเดิมเลย แต่เปลี่ยนแค่เข้ามานั่งในศาลา แน่ให้มันเหมือนกัน ฝั่งนี้ด้วย จะได้ครบสี่ตัว เปลี่ยนบรรยากาศจากการนั่งใต้ต้นไม้มานั่งใต้ใต้ศาลาแทน เผื่อฝนตกนะ แหม กันแดดกันฝน ประกอบแค่นี้ก็สนุกแล้วอะครับ ยังไม่ได้ปูพื้นแต่งสวนแต่งอะไรเลย โอ้โห มีให้เล่นเยอะมาก เดี๋ยวเราต้องแต่งทางเดิน นี่ทางเดินให้มันเป็นหินดีกว่า เอาเป็นหิน แบบนี้ นี่เป็นหินแผ่นๆ ต่อให้มันเดินจากศาลาเข้าไปในตัวบ้าน จริงๆมันต้องเดินจากตัวบ้านไปที่ศาลาสิ เนี่ย พื้นหญ้าอย่างเดียวไม่ได้ ต้องมีนี่ด้วย หิน ค่อยๆวางเรียงไล่กัน โอ้โห มันหมุนค่อนข้างยากมาก นี่หมุนให้มันเอียงหน่อย ตกแต่งแบบให้มีศิลปะ เรามีภาพวางไว้ในหัวอยู่แล้ว นี่ ปั่นมา หมุนมาทางนี้เลย ค่อยๆเฉียงมา อ่า มา ตามมาต่อ ได้ไหมเนี่ย ติดต้นไม้ไหมเนี่ย ไม่ติด ได้อยู่ โอเค แล้วก็ต่อมาจนถึงทางเดินที่เราวางไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แน่ พอดีเป๊ะ แจ่มแมวเลย เท่านี้เราก็มีทางเดินไปที่ศาลาแล้ว เหลือแค่ เอ่อ ตกแต่งสวน เราต้องทำให้มันออกมาธรรมชาติที่สุด นี่จัดไป กระถางต้นไม้ รู้สึกว่าจะต้องมาปลูกลงดินเองนะ ถ้าเป็นแบบนี้ วางไว้รอบๆเลยดีกว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรนะ ใช่ต้นที่เอาไปทำเป็นเสื้อ ghillie suit ของสไนเปอร์หรือเปล่า หรือในภาษา พับจี ชอบเรียกกันชุดหมอย นั่นไงว่าแล้ว อีแบบนี้แหละ ต้องมาขุดดินเอง ไปขุดไป เราขุดรวดเร็วขึ้นแล้วฮะ เพราะว่าเราอัพ อัพ perk skill ไปเรียบร้อย ไปฝังลงดิน แล้วก็กลบ ใช่ไหม อ่า ใช่ด้วย พนมมือกลบ อื้อหือ สวยงาม ได้แล้วหนึ่งต้น กระถางก็จะหายไป อ่า ตัก ตักดินออก ตักไป ค่อยๆตัก แล้วก็ฝังมา แล้วก็กลบเหมือนเดิม เออ นี่เริ่มได้แล้ว เห็นไหม เริ่มคล่องแล้ว ไปแล้วสองต้น แล้วก็จัดการต้นที่เหลืออีกสามต้น วางไปให้เยอะๆเลย เต็มๆ มาตักดิน เจอหนอนไหมเนี่ย ไม่เจอนะ ไม่มีหนอน เสียดาย เกมไม่ละเอียดเลย ว้า มีแมงสาบนะข้างในบ้าน แต่ไม่มีหนอนเลย ต้องมีหนอน มีไส้เดือนหน่อยนี่ อื้อหือ ธรรมชาติมาก อยากได้หนอนน่ะ บอกผู้ผลิตเกมเขาให้ใส่หนอนเข้ามาหน่อยได้ไหม มันไม่สมจริงเลยอ่ะ มันต้องมีหนอนหน่อย กิ้งกือไส้เดือนอะไรแบบนี้ อ่า กบ เรียบร้อย ต้นสุดท้าย เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้มันย้าย เราต้องฝัง นี่ เริ่ม ตักออก มันต้องค่อยๆตักเป็นจังหวะด้วยนะ ถ้าเกิดกดค้างก็ไม่ได้อีก เดี๋ยวมันไม่ตักให้ อ่า แล้วก็กบ เดี๋ยว กบไปไหนล่ะ คำสั่งกบหาย เดี๋ยว ต้นไม้บั๊กหรือไงวะเนี่ย เอางานงอกละ กบไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น ทำไมกบต้นไม้ไม่ได้วะเนี่ย เออได้ละ โอ้โห กว่าจะได้ ตกใจนึกว่าเออไปละแพทนี้ อ่า แล้วก็มีต้นไม้รอบๆฮะ แต่ว่ายังไม่เสร็จดี เราต้องปลูกดอกไม้ด้วย เพิ่มดอกไม้เข้าไป มันจะได้มีสีสันหน่อย อะไรเนี่ย ต้นเบอร์เบอรี่ สีชมพูแดง นี่วางไว้เลยด้านหน้า ต้องกบอีกไหมเนี่ยต้นนี้ น่าจะต้องกบเหมือนกันเพราะมีกระถาง อ่า ต้องกบนะ โอเค งั้นก็ตักออก เบื่อกบแล้วอ่ะ เอาหนอนแทนได้ไหม อยากได้หนอน เป็นอะไรกับหนอนมากไหมเนี่ย นี่ ตักให้หมดก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยฝังทีเดียวสองต้นไปเลย ตัก X เออ ได้ละ มา กบ ปรื๊ดพนมมือ จบ อ่ะ ต้นนี้ด้วย เรียบร้อย นี่ฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้ยังไม่ได้ทำ ตักดินออกก่อน อ่า ค่อยๆ จัดการไปทีละนิดทีละหน่อย แล้วก็กลบต้นไม้ วาบ เสร็จ แต่เท่านี้ยังไม่พอฮะ เราต้องหาต้นไม้แบบอื่นมากบต่อ เอาเป็นต้นไม้ เอ่อ ตกแต่งให้มันหลายๆสีหน่อย ยัดๆเพิ่มเข้าไป อันนี้ก็สวยนะเนี่ย แต่เหมือนประมาณว่าอันนี้ ติดได้เลยฮะ ไม่มีกระถางต้นไม้ คือไม่ต้องกบนั่นเอง เออ ค่อยยังชั่วหน่อย ไม่ต้องเสียเวลาทำมาหากิน ไปยัดเข้าไปหลายๆต้นเลย เนี่ย มีสีแดงแล้ว มีสีเขียวแล้ว แล้วก็ต้องเป็นสีม่วง อันนี้ตกแต่งเป็นช่อด้านหลังแล้วกัน เออ ตรงนี้ด้วย อีกจุดหนึ่ง แวบเข้าให้ สีม่วงก็สวยเนี่ย ดูหรูหรา สีเหลืองด้วย สีเหลือง ตกแต่งประดับไว้ฮะ เป็นด้านหลัง ศาลานี้เราจะล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติ นี่ติดด้านหน้าด้วย ด้านหน้าให้มันมีสีสันมากขึ้นกว่าเดิม มีสีแดงสีเหลืองนะ มาสองสีละ แล้วก็สีเขียว ตรงนี้รู้สึกจะโล่งเกินไปอ่ะ มันดูเหมือนกับสวนต้นไม้ที่ยังทำไม่เสร็จ อ่า นี่ติดต้นไม้ต้นใหญ่ไป ปิดบัง โอ้โห กระถางเบลเลอร์ big size ตอบที นี่กระถางหรือโอ่ง อ่า ตักออก หลุมใหญ่มาก แต่เวลาในการตักดินออกนี่ก็เหมือนเหมือนเดิม เท่าๆกัน อ่า กบต้นไม้เข้าไป พนมมือ ปับ เสร็จ แล้วก็แต่งไปอีกสักสองต้น มา ปิดบัง ไม่ให้เห็นไอ้ตรงสวนหญ้าด้านหลังที่ยังไม่ได้ตัด งานยำฮะ งานยำ เออ ตักออกก่อน แล้วก็มากบต้นไม้เหมือนเดิม แวบ เรียบร้อย เสร็จไปแล้วสองต้น เท่านี้เราก็จะเห็นว่ามันดูธรรมชาติขึ้นแล้วนะ ตรงด้านหลัง เหลือ เอ่อ สวนตรงด้านหน้ามันยังโล่งๆเกินไปอ่ะ มา งั้นเรามาตกแต่งกันต่อ นี่ ใส่ต้นไม้เข้าไป ปลูกแครอทไปเลยละกัน น่ารักดี ถึงมันจะไม่ค่อยเห็นลูกแครอทก็ตามนะ มันเห็นแต่หัวโผล่มานิดหน่อย ยังไม่พอ นี่ลองอีก ยัดเข้าไป ต้นไม้อันไหนยัดได้ยัดไปให้เต็ม เฮ้ย อันนี้น่าจะสวย เฮ้ย สวยดีอ่ะ ใช้ได้ สีชมพู เริ่มมีหลากสีสันมากยิ่งขึ้นฮะ เพิ่มอันนี้เข้าไปด้วย นี่ มันจะเป็นพุ่มเล็กๆ แต่ก็ต้องแต่งให้มันหลากหลายหน่อย กระจายกระจายกัน เหมือนกระสุนลูกซอง เกี่ยวไหมเนี่ย อ้าว จัดมาเพิ่มพุ่มเล็กๆ อันนี้ไม่รู้ว่าดอกอะไร แต่ก็ใส่ไปก่อนอย่างนั้น นี่ เอาแบบรัวๆเลยดีกว่า มันเล็ก มันเล็ก มันต้องการหลายๆพุ่มอยู่รวมกัน เออ มันจะได้ดูใหญ่ๆ เป็นทุ่งหญ้า เอ้ย ทุ่ง ทุ่งดอกไม้ สวยๆ เป็นยังไง ดูระยะไกลสิ มันก็โอเคนะ แต่มันยังไงบอกไม่ถูก มันต้องมากกว่านี้ดิ เออ นี่ จัดไปเพิ่ม มาอีก เออ ให้มันหลายๆสีสันด้วย จัดไป สีม่วงเข้ม มา ม่วงเข้ม ไล่สีกับสีฟ้า อันเดิมเป็นสีม่วงๆฟ้าๆ อันนี้จะเป็นม่วงเข้ม ม่วงแบบมาเกนต้าอะไรประมาณนี้ ให้สีมันตัดกัน แล้วก็ต้องมีอีก เป็นสีอะไรดีเนี่ย อันนี้มันสีน้ำเงิน อ่ะสีม่วง นี่ดีว่า สีแดง ม่วงแดง อันนี้ออกม่วงแดงเลย ไล่กันทั้งหมดสามสีฮะ จังหวะนี้ สวยๆ ไล่ให้มันสวยๆ ตกแต่งเพิ่มเข้าไป จริงๆไม่มี เป็นคนไม่มีหัวในการทำสวนเลยเนี่ย ปกติทำแต่บ้านนะ เออ ทำบ้านมาต้องหลาย part ละ ไม่เคยทำสวน เพิ่งเคยทำสวนครั้งแรก ในเกมนี้ โอเค สามสีฮะ ไล่เรียงกัน ก็ดูสวยดีนะ แต่งเองชมเอง มาอีกแล้วรายการนี้ ต่อมาฮะ เราก็จะหามุมถ่ายภาพที่ดูดีที่สุด มุมนี้ได้ไหม มุมนี้ก็ ก็โอเคนะ มันก็ดูสวยแล้ว ดูไม่หลอมแหลม ฝั่งนี้ตกแต่งเรียบร้อยแล้ว เอางี้ละกัน เดี๋ยวเราจะปิด interface แล้วก็ลองจำลองสถานการณ์ เดินดูคร่าวๆว่ามันจะออกมาสวยแค่ไหน นี่เดินเข้าไป เข้าไปในศาลา นี่ศาลาที่เราตกแต่งมาเล็กน้อย นี่ก็คือบรรยากาศทางเดินเข้าสวน สวยงามมุ้งมิ้ง อ่า จบได้ประมาณนี้ฮะ เอาอีกนิดละกัน ตกแต่งเพิ่มเข้าไปหน่อย มันยังดูโล่งๆไปนิดนึง นี่เลยทานตะวัน ดอกทานตะวัน เอามาวางไว้ริมรั้วเลย อ่า มันต้องหันหน้าไปหาพระอาทิตย์ ดอกทานตะวันนะนะ นี่พระอาทิตย์หันไปทางนู้น อ้าว แล้วมันก็หันมั่ว แล้วจะให้เราหมุนทำมะเขืออะไรเนี่ย โอ้ ตกแต่งพุ่มแดงเพิ่มเข้าไปอีก อ่า มันยังดูแบบไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ต้องขออีก เพิ่มเข้าไปอีกฮะ นี่ตรงนี้ยังโล่งๆอยู่ สีชมพูด้วย อ่า เพิ่มสีชมพูเข้าไป เนี่ยแหละ ดอกสำหรับคนขี้เกียจ ขี้เกียจขุดแล้วก็ขี้เกียจปลูกนะ เอาแบบนี้เลยแล้วกันสำเร็จรูป แปะปุ๊บติดปั๊บ ได้ละ โอ้โห มุมเริ่มรกแล้วนะ เริ่มแบบธรรมชาติจ๋าแล้วทีนี้ ก็สวยงามแบบสไตล์เรานะ ชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกกันได้ ยังไงก็อย่าลืมนะฮะ ช่วยกันกดแชร์แล้วก็กดไลค์ให้ด้วย เป็นกำลังใจให้เรานะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้มาเท่านี้พอ เดี๋ยวคลิปหน้าจัดเต็มให้อีกแน่นอน เกี่ยวกับทำสวนเนี่ยแหละ ลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้ฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปแล้ว